สวัสดี FC ทุกท่านครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดป่าอุดมธรรมรังษีนะครับ เหมือนเดิม อยู่กับเด็กๆ แก๊งเด็กๆ จะพากันไปไหนนะ ฮะ จะพากันเดินไปไหนนะ โอ้ ไปแล้ว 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 ไม่รู้ว่าพากันไปไหนนะครับ ส่วน เดี๋ยวก่อน ยังอยู่กับไอ้สองตัว สอง <laughs> เจ้าด่างนะครับ เจ้าด่าง เจ้าแดง แล้วเราก็จะไปดูกับแก๊งเด็กๆ สี่ตัว เจ้าขาวกับเจ้าด่าง เป็นไงมั่งตอนนี้ ตอนนี้ยังเช้าอยู่นะครับ เช้าวันที่ 28 เมษายน 2567 ครับ วันนี้ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับลอตเตอรี่ <laughs> โอ้ย เกี่ยวอะไรกันล่ะ ไม่เกี่ยวดอก เว้าซื่อๆ ดอกครับ เอา มาเบิ่ง เอา ทำไมนอนกันอย่างเงี้ย ฮะ บักแดง บักแดงเอ้ย โอ้ย นอนอย่างนี้เลยเหรอ ส่วนสองขาวอยู่นู่น สองด่างอยู่นี่ ว่าไงครับ ว่าไงครับ วันนี้เราก็มาทักทายกันในตอนเช้านะครับ เช้า ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย เดี๋ยวเบิ่งนาฬิกาก่อนครับ ใจเย็นๆ ก็แล้วกัน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ช่องเจ้าวสำราญ จักโมงนะ เดี๋ยว ใช่ 7 โมง 50 ครับ 7 โมง 50 บ่ทันได้ 8 โมง ครูบาเพิ่นกำลังฉันข้าวอยู่ ฝันหยังล่ะเฮ้ย อ้าว ตัวนี้ตื่นแล้ว อ้าว ตื่นแล้วเว้ย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องเจ้าวสำราญ ภาพอาจจะบ่ค่อยนิ่งปานใดก็ต้องขออภัยด้วยก็แล้วกันครับ เอา ตอนนี้เราไปพบมวยคู่เอกแล้วครับ เอาละครับ เอาละครับ ดุเดือดเลือดพล่านเลยครับตอนนี้ มวยอยู่ในกรงนะครับตอนนี้ ต้องมาดูตรงนี้ ดุเดือดเลือดพล่านเลยครับ ระหว่างสองตัว อ้าว ไปซะละ เฮ้ย อ้าว เป็นจั่งใดล่ะ คือเซาล่ะ ว้าย แมวนี่แหม ปล่อยแล้ว อ่ะ ไปเบิ่งตัวอื่นกันต่อ เจ้าด่างกำลังคุมเจ้าขาวอยู่ตอนนี้ เจ้าขาวว่าจั่งใดไหม กำลังพากันนอนครับ พักผ่อน ยามค่ำยามคืนก็บ่ค่อยนอนดอกครับ จักพากันไปไส เลาะไสดอก เห่ากันอยู่หมดคืน เพราะว่าที่นี่คือวัดป่าครับ แล้วก็มีเมรุเผาศพ <laughs> อาจจะเห็นสิ่งที่คนมองไม่เห็นก็เป็นได้ ว่ากันไปละครับ ตอนนี้เจ้าลายไปทางโน้นแล้วตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งยังอยู่ที่เดิมครับ อยู่ในหลุมเดิมครับ นี่อยู่หลุมเดิมครับ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมนะครับ ช่องเจ้าวสําราญ ในเช้าวันที่เท่าไหร่ 28 เมษาครับ ขอบคุณและขอบคุณ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนก็แล้วกันครับ ขอบคุณครับ